ก็มีคุยกับอาจารย์หมอท่านหนึ่งนะฮะที่เป็นเพื่อนสนิทท่านก็ช่วยแนะนำว่าไม่งั้นลองเปลี่ยนวิธีดูไหมเอาสายมูโดยตรงเลยไหมหรือว่ามาสายบิวตี้ไหมหรือว่ามาเฉพาะทางเลยไหมให้โดดเด่นเลยว่า ให้เหมือนท่านพูดนี่เหมือนกับท่านพี่โฉท่านสาโรจน์เกียรติเฟื่องฟูช่วยแนะนำผมเลยนะว่าให้โดดเด่นในสายไหนสายไหนได้ไหมแต่ตอนนี้พละกำลังผมเหลืออยู่ท่านเดียวใช่ไหมครับผมถ้าสายมูโดยตรงผมก็ อาจจะทำได้อย่างที่ผมพอจะมีความรู้ความสามารถก็อย่างเช่นศาลเจ้าพ่อกวนอูที่ผมพอจะทัน องค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูที่ จับเกี่ยงแปะที่สมัยก่อนมีองค์ประทับมีอากูศรีช่วยเล่าให้ฟังคุณตาช่วยเล่าให้ฟังคุณน้าช่วยเล่าให้ฟังก่อนปีพ.ศ. 2540ผมกล้าพูดว่าผมพอจะรู้เพราะผมได้รู้จากท่านผู้รู้และพอจะทันได้เห็นวัตถุมงคลในรุ่นที่จับเกี่ยงแปะหรือของที่ในศาลในช่วงนั้นก็ก่อนปี 2540 ไปตรงนี้ผมกล้าพูดแต่หลังจาก 2540 ผมก็ไม่กล้าพูดใช่ไหมครับเพราะผมไม่รู้จริงผมก็ไม่พูดแต่อย่างประวัติเนี่ยผมก็จะทำรวบรวมมาจากกระดาษโรเนลที่กูศรีเคยทำประวัติในเบื้องต้นแล้วก็บางช่วงบางตอนบางข้อมูลก็ได้จากหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจที่ตีพิมพ์ที่คุณพ่อผมนะฮะคุณป่าวุฒิธีรพงศ์หรือธนาวุฒิอัสดรธีรยุทธคุณพ่อก็ช่วยเรียนคุณ รัฐกรอัสดรธีรยุทธนะฮะที่เป็นท่านเจ้าของหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับท่านก็ช่วยส่ง ทีมข่าวช่างภาพมาทำข่าวในน่าจะเป็นการแห่ท่านเทพเจ้านะครับและบูรณะศาลปี 2537 นะครับก็มี ให้พี่ๆมาช่วยทำข่าวที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูแล้วก็มีตีพิมพ์ออกทางหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจ พอดีผมทำฉบับนั้นหายนะครับเพราะว่าก่อนที่ผมจะมาทำประวัติเนี่ยผมต้องหารวบรวมประวัติมาจากของอากูศรีที่เป็นกระดาษโรเนียวผมต้องหาข้อมูลมาจากหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจด้วยแล้วผมก็มาเรียบเรียงรวบรวมแล้วก็จัดพิมพ์แล้วก็เรียบเรียงใหม่ขึ้นมาแล้วก็ถวายเมื่อปี 47 ใช่ไหมครับแล้วก็ปี 56 แล้วก็มาปี 60 กว่าเป็น 3 ครั้งนะครับที่ถวายที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูอย่างครั้งแรกที่ปี 2547 เนี่ยมีทั้งภาษาไทยกับภาษาจีนนะครับแล้วก็มาปี 2556 ก็ทำใหม่ใช่ไหมครับเพราะมันชำรุดก็ใช้เป็นภาษาไทยอย่างเดียวที่เป็นสีแดงๆถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมีโอกาสเดินทางมาที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูจะเห็นนะครับเดินเข้ามาด้านหน้าจะมีป้ายอันนึงแต่จริงๆผมเคยบอกท่านผู้ดูแลว่าอยากจะตั้งไว้ข้างในได้ไหมเพราะป้ายนี้เป็นป้ายที่2แล้วนะครับพอมันโดนแดดโดนฝนมันก็จะสึกมันก็จะค่อยๆเสื่อมเร็วใช่ไหมครับแต่อีกป้ายนึงจะอยู่ในศาลนะครับ ใช่ไหมครับเพราะว่าพอโดนแดดอยู่ด้านนอกโดนแดดโดนลมโดนฝนมันก็ชำรุดไปตามกาลเวลาในแต่ละวันได้ใช่ไหมครับนะฮะผมก็มีโอกาสได้ถวายที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูองค์อากงก็กราบขอบคุณท่านอากงที่ช่วยปอหอผมคุณพ่อคุณแม่และกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะครับเพราะเด็กๆผมก็เวลาไปไหนผมก็จะอาราธนาพยันที่คุณตาผมเคยขอจากอาจารย์เกียงแปะให้ช่วยคุ้มครองนะฮะผมนอนไม่หลับผมกลัวผมก็เอามาไว้ที่บนหน้าอกนะครับมีแหนบไว้แล้วผมก็ท่องออนี้ออนี้ออนี้กวยกงปอหอให้ช่วยคุ้มครองผมและครอบครัวใช่ไหมครับแล้วก็เมื่อวัน พฤหัสที่ผ่านมานะฮะก็มีการดิวกันเมื่อวันพุธก็มีท่านกัลยาณมิตรท่านหนึ่งนะฮะท่านก็ประสานมาที่เพจผ้ายันต์ของผมนะครับว่าท่าน อยากจะได้ผ้ายันต์ผมก็บอกถ้าของผมที่เป็นแบบย้อนยุคที่เป็นผ้ายันผ้านะครับท่านก็บอกว่าแล้วเราก็บอกว่าท่านสะดวกไหมท่านสะดวก กับรบกวนมาที่ศาลนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้เบอร์น้าชายและช่วยประสานและให้น้าชายบ้านอยู่ใกล้ๆศาลเจ้าพ่อกวนอูเดินทางมาพบท่านนะฮะแล้วก็มามอบให้แต่แล้วเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาวันที่23นะฮะท่านก็เดินทางมารับท่านก็มาขอบคุณนะครับส่งไลน์มาแล้วเมื่อวานนี้ท่านก็ส่งรูปมาท่านก็จะเอาผ้ายันที่เป็นลุยไฟโคโตฮูนะฮะพับแล้วรวมกับผ้ายันที่เป็นกระดาษของทางศาลนะครับแล้วท่านก็ แบบพับสวยเลยนะครับท่านบอกเดี๋ยวจะรอเลี่ยมนะครับและอาราธนาขึ้นคอนะครับผมก็กราบสาธุสาธุสาธุด้วยนะครับเพราะว่าก็มีบางท่านอาจจะมาบางท่านที่บางที ท่านก็ประสานมาใช่ไหมครับบางท่าน เห็นผ้ายันที่ผมลงแล้วก็บางมีท่านกัลยาณมิตรบางท่านก็นำภาพผ้ายันผมไปลงในเพจอื่นก็จะมีคนมาให้ข้อมูลต่างๆว่าเคยไปคุยกับคนต่างๆมาแล้วก็บอกว่า ให้เหมือนกับให้เราลองคิดดูว่าผ้ายันเนี่ยไม่ได้บอกว่าใหม่เก่าแท้ไม่แท้หรืออะไรต่างๆว่าแต่ว่าของศาลจะมีแบบเป็นกระดาษที่มีแบบมีตาประทับอย่างเดียวทำนองเนี้ยนะครับแล้วก็เล่าถึงสตอรี่ต่างๆใช่ไหมครับผม ก็เลยเคยพิมพ์ในเพจผมว่าก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละท่านนะครับแต่ของผมก็แบบจัดสร้างมาจากย้อนยุคอะไรต่างๆเนี่ยผมก็เล่าให้ฟังในประสบการณ์นะฮะก็มีท่านผู้ฟัง ท่านกัลยาณมิตรท่านประสานมาหลังสุดก็ได้รับไปแล้วเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมาก็กราบสาธุด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอพักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวมาคุยกับเพื่อนตุ้มในช่วงท้ายของชั่วโมงนี้นะครับพักสักครู่ครับ